ไปแล้วครับ ไปแล้ว ช่างเอ็มครับ
ใหญ่แล้ว
ยังไม่เห็นตัวนะครับตอนนี้
ผมออกก็ตัว
ไปแล้วครับ
บอลกัดสวัย
ไปแล้ว สองครับ
แต่เอ็มน้ำบอลไหมฮะเนอะ
นั่นแน่
ว่าได้นะวันนี้พยานหลายเด้อ ไปแล้วครับ กลางบ่อ สามคนนะครับช่วยกัน เยอะครับสามคน
ลื่นไง ตัดเลย ตัดเลย
ก็ว่าน่าจะเป็นปลาฉลามนะครับช่วยกันดึงเสียบสามคนนะครับ
เดี๋ยวเอายี่ซกเหล็ก เอา50 บาทนะ เอาเลยจ้ะ
ครับมีซื้อปลา50 บาทนะครับ นี่ครับ50 บาท
ตัดนี่เป็นยังเนาะ ลื่นอ่ะ
ตัดเลยเหรอ
มันกับใครนะ
โอ้ลึกๆว่ะ
เขาเรียกครับแทงบอลที่ตัดมาเลยเนาะ
บรรยากาศรอบบ่อวันนี้
ถ่ายรอบบ่อครับ
รอบบ่อก่อนครับปลายังไม่ขึ้นน่าจะเป็นฉลามแน่ๆ
ปลายังไม่ขึ้น
ถ้าบ้านเอ็ม150โดนอีกแล้วโอ้ เดี๋ยวขอดูตัวนะครับขอดูตัวหน่อย
โอ้อะไรที่โดนตัวใหญ่หมดนี่ว่ะ
โอ้ มาแล้วครับ เอาครับตอนนี้
งีบเลยว่ะ
ซูมก่อนครับ ยังไม่ได้ตัว
อะไรครับ
อาจารย์ จะลงบินหรือว่าจะจ่ายเลย
ลงบินโอเค
ปลาตัวนี้หันสามนะครับเจอกันสาวเซฟสามคนเด้อ
โอ้ ว่ามันมายิบยิบ
ยูทูบเบอร์
ยังไม่ได้แข่งเดียวเขาไม่ได้ทายเดียว
โอ้โหเฮ้ย
ยากระหู้แล้วเว้ย
ปุ่งไว้เนี่ย
มือสวิงหายไปไหนสามคนอ่ะ
งานมันแก่นะปากมันเปื่อยนะก็หูนะโดนแก้มมัน
เอาครับมาแล้วมาแล้ว ต้นลงลุมได้ก่อ ลงลุมท่านได้ก่อ ขำโคกอ่ะ ป่าลาบนะครับวันนี้ครับป่าลาบ โอ้ครับเรียบร้อยครับโอ้โหป่าลาบมาแล้ว เรียบร้อยครับ โดนแล้วครับแนนครับแนนเพื่อนผมครับโดนแล้วครับ ครับไปแล้วครับ
วันนี้มีแต่เพื่อนๆโดนใช่ไหม
วันนี้มีแต่เพื่อนโดนครับผมยังไม่โดนครับ เลยมาเลย
อยากถ้าปลาน้อยได้เข้าแล้วนะ กระโดนกระโดนเงียบๆเนี่ยก็มองหาเนี่ย
ไปครับไปแล้วครับแนน
มันเมื่อไหนขึ้นกำ
สบายเมื่อ
โอ้โอ้โอ้ปลาได้กินมะม่วงเฮ้ย
โอ้เป็นปลาดุกเนี่ยมีอันโตนะปลาดุกใหญ่อะ
ไปเยอะเหมือนเดี๋ยวเก็ตรุดกลายเป็นสวายเลยเว้ยกระโหอ่ะ โอ้ โดนแล้ว โอ้ เก่งเก่งเก่งได้กะสุดยอด เอ้ยกระโหมีเกตรุดเห็นละ
คนน้อยโหมา นิ่มเนาะหน้าดีนะ เก่ง
โอ้ปลาก็นี่ตัวนี้มันมักม่วงเฮ้ย ดูจะเข้าปืนหักเกาม่วงจริงนะ
สมัยมันขวดเราไปเดียว
แต่ว่ามันหีนะพี่นะแล้วผมจอมได้กับโลกอะ
อืม
แล้วผมจอมได้กับโลกแหม่พี่นะ
เออ
หาว่าจานแหละ <laughs> ปืดขึ้นมาปะโทษ จมพี่อยู่อ่ะครับ
น่ากลัวไป
ปืดขึ้นมากับโลกอ่ะ
โลกอะไรอย่างกับหู
เนกทุนเนกซอยไปแล้วเนกทุนหายไปแล้ว
มากระทายคลิปไอ้แนนอยู่เดี๋ยวนี้ เบ็ดก็โจบเริ่มเดี๋ยวนี้
คลิปก่อน
เก็บกันเนาะ
เอาทีมมาเอาทีมมา
เอาเพื่อนผมก่อนเพื่อนผมก็ได้ได้ปลาตัวแรกเลย
เนี่ย
โอ้โหเข้าเก้าม่วงเบย
มันก็อ้วไม่ถึงว่ะ ก็มามันตก
โอ้โหหัวขำปลาโคแล้วเว้ยตายแล้วเว้ย โอ้ต้นนจันยักษ์
ลาบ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 
มาครับ ฝั่งเดิมอีกแล้วลูกพี่ผมโดนแล้ว ใหญ่ห้องตัวเนี้ย
บัตตั้มแปดอ่ะ
อุ้มพอแล้วมี15 โล
แน่นป่าไปนั่นน่ะ แน่น
เห็นป่ามาใส่เลยขวาเด้อมั่วใส่ขวาฟังเขานะ
ก็แหละพูด
เออป่าใหญ่เข้ากับฟังลายไปตรงเนี้ย ของเขามีกับปลาเล็กปลาน้อย
โอ้ใหญ่
ปลาสร้อยปลาซิวโอ้ใหญ่นี่
เอาให้ได้เอาให้ได้
จัมโบ้เลยนี่
ใจเย็น
คนข้างๆปกปล่อยไป2 ตัวแล้วนะ เอากำตายเลย พี่หน้าพี่ตาขนาดปล่อยปลาใหญ่ไป2 ตัว นั่งไหมข้างๆตัวใหญ่ๆหน่อยเด้อ โอ้ไส้นี่ใหญ่แน่นอน เอ๊ะม่วงก็มะม่วงฮะมันอยากได้ฮะรอบหน้า ขอนั่งสักคนได้ก่อน เออเปิดให้โอกาสตัวเก่าแล้วเหรอเนี่ย วันนี้น้องความส่งเข้าประกวด จัดไปกำ สบายเหรอ โห ปลาอะไรครับปลาอะไรครับปลาอะไร
ปลากินนี่ กิน
ละเดี๋ยว วันนี้เรามาถ่ายคลิปเป็นอย่างเดียว เนี่ย อันนี้เป็นห้องว่าเยอะเด็กมันดูกัน ถ้ามาเก่งใจจะลงน้ำเยอะกันนะเนี่ย มีเสียงมาว่าคือคนข้างๆฟอยว่ะ ปลาอะไรครับปลาอะไร ปลาอะไร สวิงหน้าซื้อตัวสัก300ได้ก่อนตักปลามันกันนั่นน่ะ มาแล้วมาแล้วดึงเข้ามาแล้ว โอ้ เยอะเหมือนไปหน่อยเกตลุดเห็นแล้ว กลายเป็นสวายให้มา
ยังยำตันเปิดแมสสวายสวายขึ้นโลโลเหรออย่าง
เจ๊กะ เนี่ยยังหู้เลย
ยังโอ้ย
เอาครับเอาละเอาละ เอาละ
กินเบ็ดเดียวยังมีทางหลอดเนี่ยกินเบ็ดหลอกเนี่ยโอกาสหลอดที่ต่ำขนาดนี้ <laughs> ฮะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วเอาแล้วจะได้หรือไม่เอา เอาลุ้น เอาเอาเอาเรียบร้อย เฮ้ย กระโหเกตหายแล้วกระโห